โอ้โหครับกระบะมหาชนแนวโหลดเตี้ยแต่งซิ่งพองามๆสายหล่อเน้นหล่อคันนี้นี่นะ ดูดีดูหรูหราแล้วก็โหลดแบบวัยรุ่นนะครับล้อมุดซุ้มนะไม่ต้องโปนนะครับหล่อๆเลยคันนี้คือ Toyota Hilux Tiger D4D เขาเรียกหน้าอะไรจำไม่ได้แต่เนี่ยเป็นหน้าสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นในเจ้าอะไรวะวีโก้มั้งนะครับคันนี้สีออกน้ำตาลน่ะ สีดูดีดูหรูดูสะอาดเลยนะแล้วก็กระจกข้างโครเมียมโหลดติดซุ้ม กำลังดีเลยครับกันชนหน้าก็โครเมียมเจ้าของดูแลรถดีนะสะอาดเลยนะใส่ล้อก็อมยางนิดๆนะครับอมยางนิดๆสีดีสีสะอาดดูจากรูปนะครับดูจากรูปไม่เห็นริ้วรอยเลย แล้วก็ข้างหลังใช้ผ้าใบคลุมนะแล้วก็เหมือนจะมีแม็กซ์ไลเนอร์นะครับพื้นปูกระบะให้ด้วยนะก็ดีครับรถจะได้ไม่ช้ำมากนะครับ คันนี้เรียกว่าสะอาดนะผมว่านะดูดีเลยโอ้ภายในก็ เกียร์ธรรมดานี่แหละโอ้ภายในได้สีเบจนะครับสีเบจสีตัวท็อปเขายุคนั้นเลยนะลงเครื่องเสียงเกวัตบูธเครื่องเขาบอกเครื่อง 4JK ผมก็ไม่รู้แต่ 2.5 นะ มันก็คงยังเป็นเครื่องดีเซลอยู่ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ4JK เครื่อง นะฮะนี่ก็เครื่องเสียงเต็มระบบเลยเหมือนกันนะเนี่ย ทั้งคันเลยครับ มาแนว รถภายนอกภายในสะอาดดูดีนะครับ <coughs> เนี่ยเครื่องรุ่นเนี้ย ดีเซลหรือเปล่าแหมแต่ดูแล้วน่าจะดีเซลหรอกนะ <coughs> เดินท่อสเตนเลสด้วยท่อเหล็ก นะครับแล้วก็แต่งห้องเครื่องสีไม่ได้สีห้องเครื่องก็ใช้สีเดิมสีเดียวกับตัวรถ น่าจะมีการ <coughs> fitment มาพอสมควรเลยนะครับคันนี้นี่ แต่ละรูปเนี่ยการที่แบบยืนยันไอ้พวกเลขที่ปั๊มตัวรถเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่ารถไม่เคยชนไม่มีอุบัติเหตุไม่ยับเพราะถ้าชนเนี่ยมันยับไปการเคาะกลับคืนมามันยากมากนะครับมันยากมากๆนะ เรียกว่า แล้วรหัสตัวถังรถมันมี record อยู่ที่ระบบขนส่งนะครับคุณจะไปตัดต่อไปเปลี่ยนนี่ไม่ใช่ได้นะครับเรื่องใหญ่นะครับผมเขาตรวจเจอในทะเบียนแล้วยุ่งเลยนะครับเพราะงั้นมันเป็นถ้ารถที่มีรูปพวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามจะบอกว่ามันเป็นรถที่ไม่ได้มีอุบัติเหตุ หนักมาถึงขนาดต้องมาเคาะมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูราคากันครับโอ้สภาพคันนี้งามนะงามมากซะด้วยนะครับ ก็ ดูลุ้นราคากันนี่ ลงแค่ไทเกอร์ไม่ได้บอกอะไรมากเครื่อง 4JK นะเอาฟับ 129,000 บาทครับ 129,000 บาทก็ ราคาอยู่ตามฐานแล้วครับค่อนไปทางขึ้นจากสภาพรถธรรมดานิดนึงเพราะต้องยอมรับว่าคันนี้แต่งมาเยอะมากนะครับมีเครื่องเสียงด้วยนะครับแล้วก็แต่งทั้งเครื่องทั้ง รูปทรงช่วงล่างโหลดก็ ราคาก็เลยต้องปรับขึ้นมานะก็อยู่ที่ความชอบครับความงามของรถคันนี้ก็ถือว่างดงามเลยขับอวดได้นะครับถ้าชอบก็ติดต่อไปครับหาเจ้าของรถเขาแล้วก็ไปทดลองดูรถกันนะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับแล้วกดติดตามกด Subscribe กดไลค์และแชร์ไว้เลย รถดีๆมีมาเรื่อยๆมีมาเป็นประจำ